แม่มีเมตตา กรุณา มุทิตาการ แม่มีญาณอุเบกขา เป็นอารมณ์
ในฐานะเป็นลูกเป็นหลานก็ขอท่านอนุวัฒน์นะครับ น้องนิ้วต้องขอขอบคุณมาโอกาสเป็นอย่างสูงทุกผู้ทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันในงานฌาปนกิจศพของแม่อุ๊ยน้อยนะครับ ครั้งนี้นะครับ
นะ ตุ ภะละมุตตา หา มัง แก้วนางนาไทย แม่น้องทอ รณี ที่สาระวังเวงแห่งห้องสอง พร้อมแล้วยกตานเลยเน้อ สาธุ ขอบุญกิริยาวัตถุทานหื้อดวงวิญญาณของคุณแม่อุ๊ยน้อยน้องนิว ไปตัดสองหน้าสองต๋าในฐานะอันอยู่อันไป
วาริวะหัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปูเรนตุ สังกัปปา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรคา วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวัน ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง
พร้อมแล้วยกตานเลยเน้อ สาธุ ขอบุญกิริยาวัตถุทานหื้อดวงวิญญาณของคุณแม่อุ๊ยน้อยน้องนิว ไปตัดสองหน้าสองต๋าในฐานะอันอยู่อันไป
วาริวะหัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปูเรนตุ สังกัปปา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรคา วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวัน ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง
วิ ขณะนี้พระสงฆ์องค์เจ้าจตุรวรรคสี่รูป ได้สวดถอนเป๋นตี้แล้วเสร็จ เฮาจะได้จ้วยกั๋นเคลื่อนกั๋นคล้ายย้ายสรีระร่างกายของแม่ไปเทียบไว้บริเวณตั๊ดหน้าบ้านก่อน หลังจากเฮาได้ประกอบพิธีกรรมพิธีก๋านตางด้านศาสนา 6 คืน 7 วันเต้าฮอดจ๋นเถิงวันนี้ ก็จะเป๋นวาระสุดท้าย ท้ายสุดแล้วครับ ในภพชาตินี้ตี้เฮาได้ฮู้จักกับคุณแม่ ยังเมื่อมีจีวิตอยู่ ได้ประกอบคุณงามความดีเป๋นตี้ฮัก มักตี้จ๋ำเริญใจ๋ของปี้น้องคณะศรัทธา มีงานกิ๋นงานตาน งานมงคล อวมงคล แม่อุ๊ยน้อยไปบ่ยั้งสอนลูกหลานตานเต้าจ๋นได้ดิบได้ดีกู้คน แม่เปรียบเสมือนเป๋นแม่พระอันสูงสุด แม่หวังบุตรธิดายากขื่นขม แม่กับลูกผูกมิตรจิตชื่นชม แม่จึงสมสุภาษิต มิตรในเรือน มีเพื่อนอื่นหมื่นแสนไม่เหมือนแม่ ท่านเป็นเพื่อนแท้คอยชุบอุปถัมภ์ เป็นแม่พระแม่เรือนนั้นอยู่ประจำ เช้ายันค่ำรักห่วงดั่งดวงใจ หมดอย่างอื่นหมดไปหาใหม่แก้ แม้นหมดแม่ไม่มีหนอที่จะหา น้ำใจแม่ประเสริฐแต่เกิดมา ในเรือนตนแม่คนเดียว
พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะได้ รังวิปัตติปฏิภาหายะ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทัตตวกาทโย อาภัสสานัง พุทเท สกรวา ธัมเม มัสสเมสุ จักกวาเรสุ เทวะ สารุเม สุนันโท ธัมมัสสวนัง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
ก ครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณวิรุธนะครับ สุธรรม โชติวัฒน์ ผู้จัดการ
แม่จ๋า แม่ แม่ แม่เป็นครูผู้สอนแต่ตอนนั้นต้น แม่ทุกคนอุดมพรหมวิหาร แม่มีเมตตากรุณา มุทิตาการ แม่มีญาณอุเบกขา เป็นอารมณ์ ในนามตัวแทนเจ้าภาพกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมในงานฌาปนกิจประชุมเพลิงคุณแม่อุ๊ยน้อย น้องนิ่ว ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีวางดอกไม้จันทน์นะครับ ลูกหลานจะช่วยกันเคลื่อนย้ายสรีระร่างกายของท่านนะครับ ขึ้นสู่เชิงตะกอนเป็นลำดับต่อไปครับ ทำมาหากิ๋น เลี้ยงต๊องเลี้ยงไส้ หื้อปออยู่ได้เป๋นมื้อเป๋นวัน กึ๊ดผ่องเต๊อะครับคนเฮาบางครั้งก็เหมือนหลับฝันหัน ปะกั๋นตึงวัน ก็จากกั๋นไปจ้อย จีวิตของคนเฮาก็เปรียบเสมือนกับหิ่งห้อย บึดแจ้งบึดมอยเป๋นครั้ง เจ้นใดบ่ต๋าย ตึงบ่ได้ยั้ง ก้อยฮิก้อยสร้างกั๋นไป บางคนขับรถปิกอัพกับหัวอกหัวใจ๋ บางข้องกะเตียวไป หัวใจ๋บ่เศร้า บางคนชอบกิ๋นเบียร์ บางคนชอบกิ๋นเหล้า เอาหยังบ่แน่สักราย สิ่งที่แน่แต๊ก็คือความต๋าย เป๋นเจ้าเป๋นนาย ขวางอยู่ตังหน้า ตึงบ่ว่าจะเป๋นคนตุ๊กข์ คนจ๋น คนมั่ง คนมี คนดี คนฮ้าย สุดท้ายต่างก็ต้องมอดไหม้เป๋นดิน แม้นแต่ตุ๊เจ้าผู้ดีทรงศีล ยังม้วยชีวิน นอนต๋ายคว่ำหน้า จะเอาหยังหนอ ป้อลุงแม่ป้า แผ่นพสุธามันยังม้าง บ่าหินบ่าผา ก้อนเต้าหัวจ๊าง ยังฮู้แตกบ้างเป๋นฮอย ฮิหาไปเต๊อะ บ่ต้องไปขอย เงินก๋องเต้าดอย เอาไปบ่ได้ เอาไปบ่ได้ ขณะนี้ลูกหลานประกอบพิธีภัตตศีล ได้ผ่อหน้าค่าต๋า ขอสุหมอกสุมาคุณแม่เป๋นครั้งสุดท้าย ก่อนตี้จะได้ยกย้ายสรีระร่างกายของแม่ขึ้นสู่เชิงตะกอนเป๋นวาระสุดท้ายแล้วครับ เอวังสังขารา โลกัสสมิง วัตตันติ นี่ก็เป๋นธรรมเนียมปฏิบัติของ
ในฐานะเป๋นลูกเป๋นหลานก็ขอท่านอนุวัฒน์นะครับ น้องนิ้วต้องขอขอบคุณ ขอบคุณมา ณ โอกาสเป๋นอย่างสูงทุกผู้ทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมกั๋นในงานฌาปนกิจศพของแม่อุ๊ยน้อยนะครับ ครั้งนี้นะครับ ขอพระเจ้าไปเรียน
ท่านนายกสมพงษ์ ชัยปานะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกิ่ว จะจุดบอกไฟหล่อเข้าสู่เชิงตะกอน เพื่อบ่ได้เป๋นกรรมเป๋นก่อ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านครับ สงสารนี้นา เลย สงสารก็มาเป๋นก๋าน ญาติโยม เหมือนสายยายกามงามปูติดต๋ามหนอลางามบ้า
ได้ไปอยู่บนสรวงสวรรค์จั๊นฟ้า ไปเป๋นเตวดาอยู่บนสรวงสวรรค์จั๊นฟ้า โอ้
หากแม้นว่าท่านจะเดินทางกลับบ้านเมือจองก็ขอหื้อเดินทางด้วยความสวัสดิภาพ คิดสิ่งใดสุขสมดังความมุ่งมาดปรารถนา ในนามตัวแทนเจ้าภาพกราบขอบคุณและขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน สวัสดีครับ
ครับ กับผมทั้งสองนะครับ อาจารย์ ดร.กตัญญู เรือนตุ่น กับผมอาจารย์ ดร.จิรศักดิ์ ปันลำ หากแม้นว่าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัย ณ โอกาสนี้ด้วยครับ
โอ้ อาจารย์นั้น